นี่คือเสื้อยืดสำหรับคนที่มีสไตล์เป็นของตัวเอง โดยเฉพาะชาวคนตื่นเที่ยง ขอแนะนำเสื้อยืดลายคนตื่นเที่ยง ผลิตจากผ้า Cotton หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณภาพเยี่ยม ผ้านุ่ม สวมสบาย ลายสกรีนคมชัด ทนทาน ไม่ลอก ใส่ได้ทั้งชายและหญิง รายละเอียดสินค้า ลายคนตื่นเที่ยงสุดคูล สนุกสนาน โดดเด่น ไม่ซ้ำใคร บอกให้โลกรู้ว่าคุณคือสายชิลตัวจริง ผ้า Cotton หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณภาพเยี่ยม ผ้านุ่ม สัมผัสสบายผิวสุดๆ ระบายอากาศดีเยี่ยม ใส่สบาย ไม่ร้อน ไม่อับชื้น เหมาะกับอากาศเมืองไทย ไม่ย้วย ไม่เป็นขน ซักกี่ครั้งก็ยังคงรูปสวย ใส่ได้นาน ลายสกรีน DTF สีสดคมชัด เทคนิค DTF ทำให้ลายติดทนทาน ซักแล้วไม่ลอกแน่นอน ใส่ได้ทั้งชายและหญิง แมทได้กับทุกสไตล์ มีไซส์หลากหลาย ตั้งแต่ S ถึง ห้า เอ็กซ์ แอล ครอบคลุมทุกรูปร่าง S อก สามสิบสอง ยาว ยี่สิบห้า M อก สามสิบหก ยาว ยี่สิบเจ็ด L อก สี่สิบ ยาว ยี่สิบเก้า เอ็กซ์ แอล อก สี่สิบสี่ ยาว สามสิบ สอง เอ็กซ์ แอ ล อก สี่สิบแปด ยาว สามสิบเอ็ด สาม เอ็กซ์ แอ ล อก ห้าสิบสอง ยาว สามสิบสอง สี่ เอ็กซ์ แอ ล อก ห้าสิบหก ยาว สามสิบสอง ห้า เอ็กซ์ แอ ล อก หกสิบ ยาว สามสิบสอง สินค้ามีรับประกันทุกตัว หากสินค้ามีตำหนิ สามารถเปลี่ยนหรือเคลมได้ ทางร้านยินดีรับผิดชอบ คำแนะนำ เนื่องจากเป็นผ้า Cotton หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจมีการหดตัวเล็กน้อยบวกลบหนึ่งนิ้ว หลังการซักครั้งแรกครับ แสดงความเป็นตัวคุณ ด้วยเสื้อยืดลายคนตื่นเที่ยง คุณภาพพรีเมียม ใส่สบาย ดีไซน์โดนใจ สั่งซื้อเลย
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ คิว อาร์ Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ